อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่มอเหมียวกอไก่เด็กวัดโป่งชัยแจ้ห่มลำปาง เล่นกอไก่กวน <laughs> แพนด้ากวนไก่เหรอ กวนไก่ทำไมเดี๋ยวโดนตีนะ ห้ามกวนไก่ดิ เราเล่นกับพวกเรานี่เล่นกับพวกเรานี่ห้ามเล่นไม่ต้องเล่นกับไก่ไก่ผมไม่รู้เรื่องด้วยหรอก ได้เล่นกับไก่ <laughs> มอเหมียวกอไก่กอไก่มอเหมียวเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน ไหนดูที่ดูดิโอ้โหทางนี้อีกเยอะแยะเลยครับ ทางนี้เยอะแยะเลย มาปัวเอาอาหารมาให้กินแล้วเหรอ เหมียวเหมียวเราไป เนี่ยอาหารให้ไก่กินครับ อาหารให้ไก่กินเออ มาเหมียวเราไปลูกเหมียวเราไปเหมียวกินข้าวไก่ไม่ได้ นี่ให้ไก่กินไก่กินเออ ไก่กินไก่กิน วันนี้เอาอาหารมาให้ไก่กินบนนี้ ตรงนี้ดินแข็งหน่อยนะไม่เป็นฝุ่น ไก่ก็ได้จิกอาหารได้สบายเนาะ บริเวณนี้เป็นสถานที่ก่อสร้าง พุทธคยาเจดีย์ศรีโป่งชัยครับ ปีนี้ สงกรานต์ปีนี้ขอเชิญชวนทุกท่านเนาะร่วม บริจาคทราย บริจาคหินทรายขนทรายเข้าวัด เพื่อจะเทพื้นตรงนี้ครับ จะเทพื้นตรงนี้ให้เป็นที่เรียบร้อย เพื่อ <laughs> ใช้ประโยชน์ ด้านหลาย ๆ อย่างนะ ซึ่งบริเวณนี้สถานที่ก่อสร้างพุทธคยาเจดีย์ ซึ่งวางศิลาฤกษ์มา 2 ปีแล้ว ยังไม่ได้คืบหน้าไปถึงไหนเลยนะ ก็ปีนี้ว่าจะ เทพื้นตรงนี้ให้ เรียบร้อยสักหน่อยหนึ่งเนาะครับ ส่วนการก่อสร้างอื่นๆนั้นเดี๋ยวค่อยว่าโอกาสต่อไป ยังไงปีนี้ขอให้ได้พื้นสัก เสร็จตรงนี้เสร็จตรงพื้นนี้เนาะครับ ก็ขอเชิญชวนเนาะศรัทธาสาธุชนที่ได้รับ ชมคลิปนี้ขอเชิญร่วมบุญด้วยกันขนทรายเข้าวัด ขนหินขนทรายบริจาคทรายเข้าวัดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยนี้เนาะ เราก็จะได้ มารวบรวม เทพื้นตรงนี้ ซึ่งบริเวณนี้ เป็นพื้นที่ที่สูง สูงกว่าพื้นระดับพื้น 60 เซนก็สามารถถ้าหากว่ามีเหตุ น้ำป่าไหลหลากน้ำหลากมาช่วงหน้าฝนก็ สามารถใช้ตรงนี้เป็นที่หลบ หนีน้ำขึ้นไปอยู่บนนั้นได้ครับ ซึ่งเราเป็นวัดเราที่อยู่ในป่าชนบทนะก็การหาปัจจัยนั้น การหาปัจจัยหาญาติธรรมที่มา เป็นเจ้าภาพก็ค่อนข้างจะยาก ก็ค่อยๆทำไปตามปัจจัยที่มีนะ ทีละตอนทีละตอนอันนี้2 ปีแล้วได้แค่นี้ <laughs> แล้วก็ขอโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกท่านเนาะ ถ้าสน มีความจิตศรัทธาที่จะร่วมบุญ ก็ขอเชิญได้ที่ติดต่อหลวงปู่มาก็ได้เนาะ 0654898652 ถ้าท่านใดที่มีความสนใจจะร่วมบุญด้วยกันเนาะก็ขอเชิญได้นะ ครับก็ขออนุโมทนาสาธุอายุวโนสุขังพลังเจ้า